ค่ะอ่าสำหรับชุดแฟรนไชส์นะคะเราก็จะมีให้เลือกหลายชุดนะคะถ้าลูกค้า ตัวร้านเองหมายถึงว่าลูกค้าสะดวกที่จะทำตัวซุ้มตัวเคาน์เตอร์เองอะค่ะก็จะเป็นราคาสามหมื่นห้าพันเก้าร้อยบาทนะคะวัตถุดิบอุปกรณ์พร้อมขายแล้วก็ ลงพื้นที่ไปสอนไปดูแลให้ด้วยค่ะ จัดร้านให้จัดโปรโมชั่นให้ค่ะ มีป้ายบอกราคาให้ครบนะคะแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าต้องการเป็น ตัวเคาน์เตอร์นะคะกับทางแฟรนไชส์ด้วยก็จะเป็นราคา สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทจะเป็นเคาน์เตอร์ขนาด เมตรห้าสิบนะคะแบบถอดประกอบ นะคะแต่ถ้าเป็นค่ะ
ใส่ เอาสองแก้ว
ก็คือแก้วหนึ่งแล้วก็แถมแก้วหนึ่ง
เอาอยู่นี่แหละใกล้ๆ
พี่เอากาแฟกับชาเขียว